ขอโอกาสถวาย ความเคารพนับถือท่าน พระครูชินวงศ์ ธรรมวิกิต เจ้าอาวาสวัดสำราญบ้านงิ้วแล้วก็ ถวายความเคารพนับถือท่าน พระครูจิตติ ที่ได้มาเยี่ยมวัดวันนี้ก็ ความเป็นมา ของ ปรารภในการก่อสร้าง องค์หลวงพ่อพระพุทธนิมิต คือ ผมปรารภ เหตุอายุ ย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย คือวัยวัยสุดท้ายเนี่ย จะเหลืออีกกี่ปีอายุมันยังเหลือน้อยแล้วอายุเหลือน้อยแล้วจะเหลืออีกอยู่กี่ปี เราก็จะ ละสังขารเอาไว้ในโลกใบนี้แหละ แต่ทีนี้ก่อนที่ เราจะละสังขารก่อนที่เราจะไปนี่ก็มาปรารภ เหตุ คือเหตุปฐมเหตุนี่คือการ ได้ พระพุทธรูป ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ ห้วยสัมภาษณ์ เรียกว่าเป็นหมู่บ้านผาสิงห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันนั้น เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองด้วย ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าในเขา มี พระที่ติดตามกันไป สามรูป สามเณรหนึ่งรูป หนึ่งพระ ครูบาบุญธรรมหรือพระครูสุมัญญาภิวัฒน์ในปัจจุบัน รูปที่สอง พระอุดร เดี๋ยวนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่ รูปที่สามก็พระสุพรรณเขมธรรมโมเดี๋ยวนี้ก็ยังยังอยู่ แต่รูปที่สี่เป็นสามเณร ในยุคนั้นก็เรียกว่าเป็นสามเณรเรียกว่าสามเณรบนเทียนเหลาหา ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วย แต่ปัจจุบัน ท่านได้ ลาสิกขาไปแล้ว เมื่อได้พระพุทธรูปมาแล้ว ก็เก็บรักษาเอาไว้ ทีนี้เก็บรักษาเอาไว้นานไปนานไปแล้วอายุเราก็มากขึ้นมากขึ้น ก็ปรารภ ว่าเราจะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีเราก็จะตายแล้ว ก่อนที่เราจะตายนั้น เราจะเอาพระพุทธรูป ไปให้ พระคุณเจ้ารูปไหนเนาะ ไปถวายไว้ตรงไหน ไปฝากเอาไว้ที่ไหนบรรจุที่ไหน หาที่ลงก็ลงไม่ได้ สุดท้ายก็มันนั้น ลำลึก เรียกว่าถึง สถานที่คือได้บำเพ็ญเพียรภาวนา คือวัดป่าถ้ำสงแคนอย่างนี้ได้รับความสงบ ได้รับความร่มเย็น ใน พระพุทธศาสนา มาลำลึกถึงคุณูปการของพระ บูรพาจารย์ ที่ได้เข้ามาเมตตา สถานที่ วัดป่าถ้ำสงแคนตรงนี้ เมื่อพระบูรพาจารย์เหล่านั้นมาเมตตา ท่านก็ได้ลาขันไปหมดแล้ว ก็เลยมา ระลึกถึงอายุ เรียกว่าย่างเข้าสู่ ปัจฉิมวัยแล้วล่ะถือว่าหกสิบห้าปีนี่ก็ถือว่า ย่างเข้าปัจฉิมวัยวัยสุดท้าย จะเหลืออยู่อีกกี่วัน กี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้ เราก็ต้องละสังขารเราก็ต้องตายนั่นแหละพูดแบบภาษาชาวบ้านว่าตาย ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ก่อนที่เราจะตาย ก็เลยมารำลึกถึง พระ เถระพระบูรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ระลึกถึงแล้วก็อยากจะสร้าง พระพุทธรูป เพื่อเป็น พุทธบูชา เพื่อเป็นศูนย์รวมน้ำใจพี่น้อง ศาสนิกชน ผู้ใจเป็นบุญเป็นกุศลจะได้มาแวะเวียนมากราบไหว้ แล้วก็มา ประพฤติปฏิบัติ สร้างเอาไว้เพื่อบูชาคุณพระศาสนา จะได้ สืบต่ออายุอายุพระพุทธศาสนานี่ให้ ยั่งยืนให้ยาวนานออกไป เหตุนั้น เมื่อปรารภอย่างนี้ ก็นึกอยากจะสร้าง ก็นึกอยากจะสร้างนี่กันแล้วจะทำไงที่นี่ ก็ยุคนี้ก็เรียกว่า โควิด สิบเก้า ก็กำลังกำลังระบาด ขั้นจะสร้างก็ ขั้นวางศิลาฤกษ์เอาไว้แล้ว เมื่อ วันที่เก้ากุมภาพันธ์นั้น พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้น วางศิลาฤกษ์เอาไว้ แต่ขั้นจะสร้าง ก็สร้างยังไม่ได้ เพราะว่าโควิดโควิดนี้ก็ยังระบาด จำเป็นก็เลื่อนมาเมื่อเลื่อนมาแล้ว ตรงนี้เมื่อ ถึงวันที่สิบพฤศจิกา สองพันร้อยหกสิบสี่ นี้ ไม่สร้างไม่ได้ ยังไงก็ต้องสร้าง แต่การสร้างนี่ นั่งภาวนาดูว่าจะสร้างปางไหนสร้างพุทธลักษณะแบบไหน สร้างไป ต้องนั่ง ขอบารมีจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน นั่งไปภาวนาไปก็ นึกถึงแต่ เห็นตั้งแต่ ลักพุทธลักษณะคือปรางคันธราช ปางคันธราช ย้อนยุคไป หลังพุทธปรินิพพานประมาณสักหกร้อยปี มีพระราชากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เมืองคันธาราราช ได้พาชาวบ้านชาวเมืองนี่สร้างขึ้น เพื่อเป็นพุทธบูชา ก็เลย นำพระปรางนี้มา จำลองแล้วก็สร้างขึ้นณวัดป่าถ้ำสงแคนแห่งนี้ <coughs> เมื่อสร้างขึ้นแล้ว ก็จะได้นำ หลวงพ่อพระพุทธนิมิต ที่ได้มาจาก ป่าเขาที่ไปบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นแหละ จะนำมาบรรจุไว้ที่หัวใจ เพื่อ เป็นที่สักการะกราบไหว้ ของพี่น้องสาธุชน ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลใฝ่คุณงามความดีเป็นศูนย์รวมน้ำใจ ของพี่น้องชาวอำเภอบ้านเข้า แล้วก็ชัยภูมิด้วย ทีนี้เมื่อนึก อยากจะสร้างอย่างนี้ ก็สบายใจ เมื่อสบายใจขึ้นมาแล้วในการก่อสร้าง จะให้พร้อมเลยทีเดียวก็ไม่พร้อม เพราะ ได้อธิษฐานเอาไว้ถ้ามีศรัทธาญาติโยม ผู้มีฐานะผู้มีกำลัง จะมาขอเป็นเจ้าภาพ สร้างองค์หลวงพ่อพระพุทธนิมิต ทั้งหมดใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าจะมาขอเป็นเจ้าภาพคนเดียวนี่ ไม่ให้ ตั้งสัจจะไว้แล้วไม่ให้ อยากจะให้พี่น้อง ศรัทธาสาธุชนนี่ รวมพลัง น้ำใจ หนึ่งเดียวกันเหมือนกันกันกับแม่น้ำ ไหลมาจาก ทั่ว สารทิศ รวมลงไปใน แม่น้ำ ห้วยหนองคลองบึงรวมลงไปในแม่น้ำมหาสมุทรใหญ่ รวมพลังกัน คนละเก้าบาทท่านละเก้าบาทสิบบาท เท่านั้นน่ะองค์พระนี่ก็จะสำเร็จ เมื่อนึกอย่างนี้แล้วก็ สบายใจ แล้วก็สร้าง สร้างขึ้นมานี่ก็มีศรัทธาญาติโยมนั้น ได้มาภาวนาว่าคนนั้นจะเป็นเจ้าภาพ ดินทราย อิฐปูนหินทรายอะไรประมาณนี้ ปูน ช่างก็บอกว่าหมดประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อยถุงก็ไม่พอนะ สี่พัน ประมาณ สี่พัน ถุงนะหลวงพ่อว่างี้ อ่าแล้วก็ยุคนี้ก็เหล็กแพงวัสดุก่อสร้างก็จะหมดไปเยอะ อ่าหมดเท่าไรก็เท่ากันล่ะเพราะว่าไหนๆก็จะสร้างแล้วขอให้ อ่าเสร็จเร็วแล้วก็ให้ ถาวร ให้มั่นคงพอ อ่าก็เลยตกลงก็เลยสร้างกัน แต่ก็ไม่คิดว่า หลวงพ่อพระพุทธนิมิตนี่ จะทำให้ เกิดความอัศจรรย์ได้เพราะว่า เมื่อติดขัดก็มาอธิษฐานขอบุญบารมีหลวงพ่อนี่ได้ช่วยลูกหลาน เคยสร้างองค์จำลองนี้ให้มันสำเร็จล่วงไปด้วยดีแล้วก็มาถึงวันนี้ ระยะเวลาการก่อสร้าง ก็เริ่มลง หลักลงหลักปักฐานก็ประมาณ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมพุทธพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เริ่มก่อสร้าง แล้วก็มาถึง วันที่ ยี่สิบแปด เดือน ธันวาคม ก็รวมระยะเวลาก่อสร้างองค์พระก็ประมาณ หนึ่งเดือน กับสิบเก้าวัน โดยประมาณ ก็ลงเลขเก้าอีก สร้างก็สร้างวันที่ สิบเก้า วางศิลาฤกษ์ก็วางวางวันที่เก้า สร้างก็สร้างวันที่สิบเก้า เสร็จ ก็มาเสร็จวันที่ยี่สิบแปด โดยประมาณ ก็ใช้เวลาระยะเวลาก็ประมาณเท่าไหร่หนึ่งเดือนกับสิบเก้าวันประมาณนะก็ลงสิบเก้าอีก มีแต่เลขเก้า เมื่อสร้างเสร็จแล้วรู้สึกว่า สบายใจขึ้นมา แต่สบายใจในที่นี้ไม่ใช่ว่า ความสำเร็จในการก่อสร้างเราจะเป็นภาคภูมิใจอะไรหรอกก็อยู่เป็นปกติ ก็ความสบายใจในที่นี้หมายความว่าได้เห็นพี่น้อง ศรัทธาสาธุชน ทั่วสารทิศทั้งใกล้และไกลทั้ง ทำการทำบุญก็โอนผ่านธนาคารบ้างการทำบุญก็เอามาบริจาคที่วัดบ้าง รวม รวมปัจจัยมาไหลมาไหลมาไหลมาจาก ทั้งใกล้และไกลจากพี่น้องสาธุชนทั่วไป ก็ทำให้เป็นองค์ หลวงพ่อพุทธนิมิต ได้สำเร็จเกือบจะ ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็ได้ประกอบพิธี ก็ได้อาราธนานิมนต์ พระสงฆ์ คณะใหญ่ เจ้าคณะอำเภอบ้านเข้า แล้วรองเจ้าคณะอำเภอบ้านเข้า มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วหลังจากนั้นก็มา อธิษฐานจิตปิดทอง เพื่อให้เกิดสิริมงคล ตรง ทอง ทองคำ ที่เป็นเกศาพระเกศา ที่จะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระเศียรของหลวงพ่อพุทธนิมิต ในวันนี้ ก็เกิด จากแรงศรัทธาของพี่น้อง ศรัทธาสาธุชน ทั้งใกล้และไกลร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง จงสำเร็จลุล่วงไปนะ จะร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอโมทนาขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่า จะเป็นคณะสงฆ์ ทั้งใกล้และไกลแล้วก็ศรัทธาสาธุชน ทั้งใกล้และไกลร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างองค์หลวงพ่อพระพุทธนิมิต จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอโมทนา ขอบคุณ คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา คือกิน อานิสงส์แห่งท่านกินบ่ให้บก จกบ่ให้ลง บ่ให้บกเขินหาดบ่ให้ขาดเขินว่าง สมบุญพูนผลยั่งขึ้นมาทุกเมื่อ อมอุอะมุวะมุนมั่งเงินคำแก้ว ไหลมาเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงกายอยู่เย็นเป็นสุขย่ายป่วยย่ายไข่ย่ายเก็บให้ย่ายจน ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ก็อย่ามากำกายอย่ามาทำร้ายพี่น้อง ก็ด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองก็ ก็ขอ โมทนาสาธุแล้วก็ขอยุติการ เล่าประวัติการก่อสร้างหลวงพ่อ พุทธพระพุทธนิมิตเอาไว้แค่นี้สักคนสาธุสาธุ